เพื่อนๆสามารถเล่นเกม Dead Space Remake ได้ในราคา 40 บาท ทำยังไงมาดูกัน วิธีที่จะเล่นเกม Dead Space Remake นะครับของเครื่อง PS5 ในราคา 40 บาทนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องสมัครบริการ EA Play นะครับสำหรับ 1 เดือน ซึ่งตอนนี้เขามีการลดราคาอยู่ที่ 1 เดือน 40 บาทเท่านั้น วิธีการสมัครจะเป็นยังไง เดี๋ยวมารับชมกันเลย ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เข้าที่เว็บไซต์ที่ storeplaystation.com นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆล็อกอินมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้ามาง่ายๆ เสร็จแล้วเนี่ยหน้านี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า EA Play 1 เดือน Discount Offer นะครับสำหรับ 1 เดือน 40 บาท เราก็มากด buy กันเลยนะครับจากนั้นเขาก็จะขึ้นนะครับว่า EA Play 1 เดือนเนี่ย 40 บาทเนี่ยก็คือเราสามารถใช้ได้ถึงเดือนหน้าวันที่ 6 นะครับ แล้วก็เดือนถัดไปจะเป็น 150 บาท ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะสมัครแค่เดือนเดียว 40 บาทเนี่ย เดี๋ยวสมัครเสร็จแล้วก็ต้องไปกดยกเลิก unsubscribe นะครับ เดี๋ยววิธีทำยังไง เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ accept ไป อันนี้เขาก็จะให้เราใส่รหัสนะครับ เดี๋ยวใส่รหัสไป จากนั้นกด confirm purchase พอกด accept ไปก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ thank you for purchase นั้นแล้วก็ continue shopping นะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถตัดเงินได้นะครับ ก็คือระบบจะไม่สามารถตัดเงินได้จากในบัตร PlayStation ที่เป็นบัตรเติมเงินแล้วเราเติมเงินเข้าไปใน wallet ของเรานะครับ อันนั้นคือมันจะไม่สามารถตัดได้ เพื่อนๆจะต้องตัดจากบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือว่าเชื่อมกับบัตร Rabbit Line Pay เท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถทำการซื้อได้ ถ้าเป็นตัดเงินจากในระบบwallet ของเราจะไม่ได้นะครับ โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2023 นี้เท่านั้นนะครับ
พอเราสมัครระบบ EA Play เสร็จในเว็บไซต์นะครับ เราก็เปิดเครื่อง PS5 ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ PlayStation Store จากนั้นก็ไปที่ Search นะครับ แล้วก็เลือกบริการ EA Play ตอนนี้เราก็ได้บริการ EA Play มาแล้วเฮ้นี่ครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกเกมเล่นได้เลย ก็มี Dead Space นะครับ มี FIFA 23 มี Need for Speed Unbound ที่สามารถเล่นได้นะครับ นี่รวมถึง Battlefield ด้วยนะครับ ก็มีหลากหลายเกมนะครับที่สามารถเล่นได้เลย นี่มี Mass Effect ด้วยนะครับของ PS4 ก็คือคุ้มมากๆเลยนะครับ 40 บาทเอง เราก็สามารถเล่นเกมที่เป็นโหระดับหัวแถวของค่าย EA ได้แล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมก็เข้ามาดูนี่เรากดโหลดได้เลย นี่เห็นไหมฮะนี่ไปยังดาวน์โหลดแล้ว 40 บาท เราก็สามารถเล่นเกม Dead Space Remake ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการยกเลิกบริการ EA Play นะครับ เพื่อที่เดือนหน้ามันจะได้ไม่ต่ออายุนะครับ ให้เราในราคา 150 บาท เราก็มาที่ PlayStation Store จากนั้นก็ไปที่จุด 3 จุด ด้านบนขวาบน จากนั้นก็มาที่ Subscription นะครับ นี่มันก็จะมีขึ้นว่าอันที่เราเคย subscription ไปแล้วจะมีอะไรบ้างเราก็เลือก EA Play นี่ครับเขาก็จะบอกว่าให้เรายกเลิกนะครับ แล้วก็กดยกเลิกครับ cancel subscription นี่เขาก็จะบอกว่า คือเราสามารถยกเลิกไปเนี่ย เราจะสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 6 เดือน 12 ในเดือนหน้านะครับ แล้วก็กดโอเคไป จากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้เขาก็จะขึ้นเตือนมาว่าexpire เนี่ยก็คือหมดอายุวันที่ 6 เดือน 12 ของเดือนหน้านั่นเองนะครับ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการยกเลิกsubscription ของ EA Play นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย